สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ การอัปโหลดไฟล์นะครับ หลังจากที่สมาชิกหลายท่านได้รับไฟล์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะส่งยังไงหรือว่าจะปล่อยยังไงนะครับ หรือว่า สมาชิกมีข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็อยากจะนำเสนอนะครับ แบ่งปันให้กับสมาชิกหลายๆท่านได้ มีแล้วก็เอาไว้ใช้กัน นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ขั้นแรกเลยเราเข้าไปที่ Gmail ของเรานะครับ ที่ Google นะครับ อันนี้ก็คืออีเมลของเรานะครับ แล้วก็ท่านเข้ามาบริเวณนี้ครับนั่นคือ แอปแล้วก็กด Drive นะครับ บางท่านที่ยังไม่ได้สมัคร Drive นะครับ ท่านต้องสมัครก่อนนะครับ สมัคร Drive ก่อนนะครับ กด Drive เข้าไปนะครับ แล้วก็ บริเวณหน้าจอนี้นะครับ ก็จะพิมพ์ว่าให้ทำการติดตั้ง Drive นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีนะครับ ก็ทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ท่านก็สามารถกลับมายังใช้หน้าจอนี้ได้นะครับ โดยที่กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้คำว่า Drive นะครับ นะครับ เมื่อท่านเข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับ ปกติแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับ อันนี้คือ Drive ของเรานะครับ อันนี้คือปุ่มสร้างนะครับ ท่านจะสร้างอะไรคลิกเข้าไป มีสร้างโฟลเดอร์ สร้างเอกสาร สร้างงานครับ ไฟล์ต่างๆนะครับ แมปนะครับ อันนี้คือเรื่องของปุ่มสร้างครับ ต่อมาครับปุ่มนี้คือปุ่มอัปโหลดนะครับ เรามาเริ่มกันสองอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยเราอยากจะสร้างครับ โฟลเดอร์นะครับ เราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า การเรียนรู้นะครับ ท่านก็สร้างครับ กดสร้างครับ โฟลเดอร์ของการเรียนรู้ก็จะมานะครับ อยู่ตรงนี้แหละ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านจะทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในการเรียนรู้นะครับ วางไฟล์ที่นี่นะครับ เราต้องการอัปโหลด นะครับ เราต้องการจะนำไฟล์อะไรนะครับ อัปโหลดใส่ในไดรฟ์ของเรานะครับ โดยที่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ นี้เราจะอัปโหลดไปก่อน ให้เราเลือกครับ เราจะเลือกไฟล์อะไรนะครับ ลงไปใน การอัพนะฮะ เราเข้ามา เลือกไฟล์นะครับ หนึ่งไฟล์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัปโหลดนะครับแล้วก็รอครับ การอัปโหลดนะครับหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้ นะครับเราต้องทำการเปิดทิ้งเอาไว้นะครับเปิดค้างเอาไว้นะครับ โดยที่ให้ทำการ อัปโหลดไปนะครับอัปโหลดไปเรื่อยๆหากท่านต้องการจะใช้ จะใช้ จะใช้ หน้าจออื่นนะครับท่านก็คลิกครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับเปิดใหม่ เปิดหน้าจอใหม่ไปเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคไหมครับ ย้ำซ้ำกันอีกครั้งนะครับก็คือในขณะที่การอัปโหลดไฟล์เหล่านี้นะครับ ห้ามท่านปิดหน้าจอนะครับปิดห้ามปิดหน้าจอนะครับ คือย่อหน้าจอได้แต่ห้ามปิดนะครับห้าม close นะครับห้าม close นะครับ ในกรณีที่ท่านจะต้องการใช้ หน้าจออื่นนะครับให้ท่านนะครับมานะครับเราคลิกขวา นะครับแล้วก็ กด คลิกซ้ายเข้าไปนะครับก็จะเข้านะครับไปยัง ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ นะครับกลับเข้ามานะครับตรงนี้ไฟล์ตอนนี้บอกว่าอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว นี่นะครับ อัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็ ปิดครับ เห็นไหมว่าตอนนี้การเรียนรู้นะครับโฟลเดอร์การเรียนรู้จะมีไฟล์ตัวนี้เข้ามาหนึ่งไฟล์ครับ หากท่านต้องการอัปโหลดไฟล์เพิ่มท่านก็คลิกนะครับแล้วก็ กดไฟล์ แล้วก็อัปโหลดเพิ่มนะครับ สมมติเราจะอัปโหลดไปสองไฟล์นะครับ ท่านก็ลากครับแล้วก็กด Open มา ครับ เราก็รอเหมือนเดิมนะครับ บางครั้งไฟล์ใหญ่อาจจะต้องรอนานนะอาจจะต้องรอนานก็อย่างที่ผมบอกไปคือต้อง นะครับไปใช้หน้าจออื่นก่อนนะครับโดยที่จะหน้าจอนี้ก็พักเอาไว้แล้วก็ย่อลงมานะครับ เอาละครับอันนี้ผมขอเนี่ยให้เป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ ยกเลิกครับ ตรงนี้นะครับไฟล์นี้นะครับท่านได้มาแล้วนะครับใน เครื่องของท่านนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าไฟล์นี้เราจะทำการ อัปโหลดได้อย่างไรนะครับไฟล์นี้นะครับเราก็จะส่งให้สมาชิกนะครับส่งให้สมาชิกนะครับแล้วก็มาที่ ตรงนี้ครับใช้งานร่วมกัน นะครับ ก็มีสองอย่างนะครับ มีสองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยท่านต้องการป้อนชื่อที่อยู่อีเมลของเพื่อนสมาชิกนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปครับ ชื่อสมาชิกนะครับ at hotmail gmail นะครับ นี่ครับ จะให้เขาดูโดยที่แก้ไขได้หรือว่าจะดูได้นะครับ ท่านก็คลิกนะครับแบบนี้ อันนี้สำคัญมากนะครับ ในการอัปโหลดนะครับ ท่านจะต้องเอ่อ ให้เขาดูหรือให้แก้ไขนะครับ ความแตกต่างก็คือถ้าหากว่าแก้ไขได้ นั่นก็หมายความว่า ในไดรฟ์ของท่านนะครับ ไฟล์ที่ท่าน อัปโหลด นะครับ ผู้ที่ได้รับก็สามารถแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ แล้วก็อัปโหลดใส่กลับเข้ามาได้นะครับ อย่างต่อมาคือตัวแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็แค่แสดงความคิดเห็นนะครับ และสุดท้ายก็คือดูได้ ดูได้นี่คือการให้เพื่อนนะครับ ได้ดูด้วยแล้วก็ดาวน์โหลดด้วย นะครับ การดาวน์โหลดนะครับ ก็จะทำได้ก็คือแก้ไขได้กับดูได้ นะครับ เราติ๊กที่ดูได้นะครับ ก็คือสมาชิกก็จะทำการดาวน์โหลดได้แล้วก็ดูได้อย่างเดียวนะครับ นะครับ เราคลิกดาวดูได้เสร็จปั๊บนะเราจะส่งนะครับ ข้อความอะไรไหม ได้รับ แล้ว ขอบคุณด้วยนะ จากนั้นเราก็ทำการส่งนะครับ กดส่งเข้าไป นะครับ ส่งก่อนแล้วกัน อันนี้ผมแสดงว่าเกิดการนะพิมพ์ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะนี้ยกตัวอย่างนะครับ โอเค เนี่ยตอนนี้นะครับก็คือผมเป็นเจ้าของอยู่นะครับ แล้วก็เช่นกันครับ เราหน้าจอนี้ก็เช่นกันนะครับ เข้ามาที่นี่ นะครับ เชิญใครนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตยกเลิกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ เอาละครับ อันนี้ท่านก็จะได้ ข้อมูลนะครับ การอัปโหลดไฟล์แล้วก็ส่งให้สมาชิก นะครับ ต่อมาครับ ต่อมาจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ในกรณีที่ท่าน ส่งให้กับสมาชิกแล้ว รู้สึกว่ามันเยอะเกินนะครับ เยอะเกินนะครับ พิมพ์ อีเมลไม่ไหวนะครับ พิมพ์อีเมลไม่ไหวนะครับ ก็จะต้องทำการแชร์ลิงก์นะครับ นี่เราก็จะกลับเข้ามานะครับ ใช้ที่บริเวณนี้นะครับ คัดลอกลิงก์และเปิดการแชร์ลิงก์นะครับ ท่านเข้ามาคลิกที่นี่ครับ เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับที่ท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะได้รับลิงก์ตัวนี้ครับ นี่ ลิงก์ตรงนี้นะครับ ทุกคนสามารถทำได้อย่างไร สามารถแก้ไข สามารถแสดงความคิดเห็น สามารถดู นะครับ ในกรณีเขาขอสามารถดูนะครับ แล้วก็ แล้วก็คลิกขวานะครับ ลากคุมแล้วคลิกขวา คัดลอกครับ จากนั้นแล้วก็เสร็จสิ้นครับ กลับไปยัง หน้าจอนะครับ หรือว่าตัว Facebook ของเรานะครับ นี่เองนะครับ เราก็ทำการอัปโหลดนะครับ เราก็ทำการวางไดรฟ์ของเราลงไป นะครับ เราก็จะบอกว่า ไฟล์ ข้อมูล นะครับ เราก็ใส่ข้อตกลงไปเหมือนเดิมครับ ห้าม กดแชร์ นะจ๊ะ นะครับ โอเคไหมครับ แล้วเราก็โพสต์ลงไป นะนี่เท่านี้เองนะครับ กดโพสต์เข้าไปนะครับ ก็จะนะครับ ไฟล์เหล่านี้ก็จะขึ้นไปอัพอยู่ในหน้าจอของ Facebook นะครับ ในห้องนะครับ ที่ท่านต้องการนะครับ อ๋อ ลืมไปนิดนึงนะครับ เหล่านี้นะครับ ท่านต้อง ท่านต้องเข้าไปยังห้องก่อนนะครับ ว่าท่านต้องการจะนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ เข้าไปนิดนึง นะว่า ข้อสอบ เตรียมอุดมนะครับ นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม ห้ามแชร์นะครับ โหลดได้อย่างเดียว เท่านี้ครับ หลังจากนั้นท่านก็ <coughs> กดโพสต์ลงไป นะครับ ไฟล์เหล่านี้ก็จะไปโชว์อยู่ที่หน้าจอของห้องนั้นนะครับ โดยเฉพาะนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถดาวน์โหลดกันได้นะครับ อันนี้ก็คือจบการ แชร์ไฟล์นะครับ การแชร์ไฟล์ นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปิดไฟล์นะครับ วิธีการปิดการแชร์ไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับที่เราโพสต์ลงไปนะครับ จะลบนะครับ อันนี้ผมจะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ จะลบวันนี้ นะ เรานะครับ อันนี้สมมติว่าเราโพสต์ลงไปแล้วนะครับ จะลบวันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอที่สมาชิกนะครับได้ทำการดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็จะทำการลบนะครับไปทำการลบโพสต์นะครับ เราก็ กลับไปยังหน้าจอนะครับกลับไปยังหน้าจออันนี้ยังมีโพสต์อยู่นะครับเรายังกลับไปหน้าจอ นะครับ ของเราเหมือนเดิม ครับ เราก็มาคลิกที่ไฟล์ของเรานะครับคลิกที่ไฟล์ของเราหรือโฟลเดอร์ของเราครับ ไปที่ใช้งานร่วมกันเหมือนเดิม นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ ลิงก์ตรงนี้นะครับยังอยู่ นะครับเราก็ทำการเข้าไปลบนะครับ นี่เราปิดนะครับเข้าไปกดปิด อัปเดตการตั้งค่าการแชร์ลิงก์แล้วนะครับนี่ก็จะ เสร็จสิ้นนะครับอันนี้คือปิด บุคคลที่ระบุเท่านั้นถึงสามารถเข้าถึงนะครับ โอเคนะฮะท่านก็ปิดการแชร์ก็เสร็จสิ้นครับ ฉะนั้น ตอนนี้ไฟล์ตัวนี้ก็จะไม่มีการแชร์แล้ว นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าไฟล์นี้ ถูกงดแชร์ไปแล้วนะครับ อย่างแรกเลยทดสอบก็คือท่านกลับเข้ามาที่หน้าเฟซนี้นะครับแล้วก็ลองคลิกเข้าไปดูว่ามาหรือเปล่า นะครับ อย่างที่สอง ครับไฟล์นี้ในกรณีที่มีการแชร์นะครับ ไฟล์นี้ในกรณีที่มีการแชร์ ข้างไฟล์นะครับข้างไฟล์ตรงนี้จะมีรูปนะครับ การเพิ่มสมาชิกเข้าไปเป็นรูปนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้คือยังไม่ได้แชร์แล้วนะครับ เรามาดูว่าถ้าแชร์แล้วจะเป็นอะไร สามารถดูเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีเขียนคำว่าใช้งานร่วมกัน ใช้งานร่วมกัน แสดงว่าไฟล์นี้มีการใช้งานร่วมกันอยู่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับปิดไปก่อนนะครับเพื่อ ที่จะไม่ให้เกิดการแชร์นะครับขออนุญาตปิด เสร็จสิ้น นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับตัวใช้งานร่วมกันก็จะหายไป หายไปแล้วนะครับที่จะ แชร์ไฟล์นะครับให้กับสมาชิกได้ทำการ โหลดไฟล์กันนะครับแล้วก็อยู่ในห้องร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ผมก็จบ นะครับการนำเสนอในส่วนของการอัปโหลดไฟล์นะครับแล้วก็การแชร์ไฟล์ นะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ